Hi everyone, thank you for watching my video and follow my channel. Today I will take you to see dolphin in the Indian Ocean and the sunset. It's amazing view. I hope you enjoy this video. Please give me some up and ring the bell as well. If you like, please give me some like too. สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและกดติดตามให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ วันนี้Rung Tips จะพาไปชมปลาโลมาเล่นน้ำที่มหาสมุทรอินเดียค่ะ และก็ดูพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าด้วยนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ Welcome to the Indian Ocean. It was a beautiful day, so we plan to saw the dolphins and the sunsets in the Indian Ocean by speedboat. วันนี้เป็นวันที่สภาพอากาศดีมากๆเลยนะคะ เราก็เลยวางแผนว่าเราจะไปดูปลาโลมา และก็ดูพระอาทิตย์ที่มหาสมุทรอินเดียกันค่ะ เราจะเดินทางโดยการใช้สปีดโบ๊ทนะคะ Ready to go พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วค่ะ Photo can't take photo.
เออ
That was a tourist cruiser which had many tourists in the cruiser and only one I saw. ตรงที่เห็นตรงนั้นก็จะเป็นเรือของนักท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งมีนักท่องเที่ยวอยู่ในเรือหลายหลายคนนะคะ แล้วก็เป็นลำเดียวที่เห็นอยู่ตอนนี้ค่ะ Look at that.
Like a picture. You can see like, oh, you see, you see? Oh.
When the boatman saw dolphins, he took us to take a closer look. เมื่อคนขับเรือมองเห็นฝูงปลาโลมานะคะ เขาก็จะขับเรือเข้าไปใกล้ๆ เพื่อให้เราได้ชมใกล้ๆค่ะ Dolphins were playing in the water while the sun was down. ฝูงปลาโลมากำลังเล่นน้ำนะคะ ในขณะที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าค่ะ